สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนน้าแก่นะครับ ตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงครึ่ง อากาศวันนี้ดีมาก เมื่อคืนนี่คือแบบฝนตกหน่อยฮะ วันนี้ผมก็เห็นตองนะครับ มาเด็ด ตองมาเด็ดพริกฮะ มาเด็ดพริกกับ อะไรนะ ได้พริกกับไอ้นี่ไปยัง เดี๋ยวมาดูตองกันนะครับ นี่คือสวนพริก ซึ่งตองก็
เอาของเขา
มาเก็บพริกแล้วนะฮะ นี่พริกสีแดงเลยฮะ สีแดง สีเขียวครับ
เก็บแบบไม่ต้องขออนุญาต
เอาพริกนี่เราต้องเก็บยังไงครับ
นี่ไง
อันนี้เป็นพริกอะไรครับ
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูนะครับ เนี่ยจะเอาไปผัดกะเพรานะครับ ได้อะไรมาบ้างแล้วเนี่ยจาก
ได้กะเพราได้มะละกอ
ไหน โอ้โห ได้ <laughs> กะเพราได้มะละกอแล้ว <laughs> เมื่อกี้
ยังไม่ได้ขอเจ้าของเลย
<laughs> นี่นะ
เอาไปเลยจ้า
นี่โหนี่พริก นี่ฮะ จากต้นเลยนะครับ เนี่ยมะละกอจะเป็นแบบนี้ฮะ คน คนเก็บอยู่ตรงนี้นะฮะ อือหือ
เก็บโดยไม่ได้รับ คำสั่งของ
<laughs>
Follow
ครับ โอ้โห จากวันนั้นเป็นไงฮะ มะละกอที่บอก หวานไหม หวานเจี๊ยบเลยฮะอืม
หวาน จะเอาอีกไหมล่ะ
อืม ก็นั่นแหละ เอาไหนก็เอาไปบอกผมบอกมาแกะ
เอาอีกไหม
<laughs>
<laughs> น้าแก่คงเห็นแล้วนะ
เออ แกผมเห็นแล้วนะ
เจ้าของไม่อยู่นะ
นี่ครับ เข้าไปตัดเองเลยเนี่ย
เอาไหม มันจะสุกแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ เอาดิ เอาก็ตัดไป แต่ไม่ตัดเด็ดเลยเหรอ
อืม
เด็ดได้เหรอ ฝรั่งครับ แต่ว่ามันยังไม่โต
พริกเอาไปหน่อยเดียวเอง พอไหม
<laughs> ก็เอาสิ ถ้าแกไม่ว่าหรอก <laughs> ไหนบาร์เบอรี่อ่ะ ต้นอันไหน มีอีกปะ
ไม่อยากวางถุงไง มันจะดัง
มาถือให้ นี่คือต้นอะไรนะ
ลูกหม่อน
ลูกหม่อนนะ
ใช่ แล้วใบนี้เป็นเป็นหนอนดักแด้ที่จะทำเป็นทอผ้าไหม ให้ดักแด้มันกิน
อ๋อ
เป็นจะจะเป็นผีเสื้อ
แล้ว อ๋อ
เขาจะเลี้ยงด้วยใบอันนี้แหละ
อืม
นี่ไงลูกหม่อน
นี่กินได้ไหม
กินได้เมื่อวานก็เก็บไปกินแล้ว
เนี่ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ลูกเนี้ย
รสชาติจะเป็นไง
เปรี้ยว แต่ถ้าลูกสีดำอ่ะ แบบเนี้ยมันจะหวาน
อืม
อืม เดี๋ยวเราว่า
ฮัลโหล
พริกมันน้อยไปแล้วจะเก็บอีก
ไป